ด้านหลังของผมเป็น ความ มืดของค่ำคืนใน นครนิวเดลี อินเดีย ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ผมมาค้างแรม ที่นี่ หลายครั้งแล้ว คืนนี้ก็เป็นครั้งที่ 3 หรือ 4 หรือ 5 ที่ผมมักจะอยู่กับความเงียบสงบ อยู่กับหัวใจที่มัน ดื่มด่ำกับความ ล้ำลึกของชีวิต ผมมักจะรู้สึกกับตัวเองอยู่เสมอว่า อินเดียคืออารยธรรมแห่งลุ่มแม่น้ำสินธุ อินเดียคืออารยธรรมแห่ง กาลเวลาที่ไม่มีวันจบสิ้น ผมเดินทางผ่าน กาลเวลา ผ่านมายัง ประเทศนี้ครั้งแล้วครั้งเล่า และได้เรียนรู้ถึงความ ลึกลับแห่ง ชีวิต เรียนรู้ถึงชีวิตและดวงวิญญาณอัน ยิ่งใหญ่ และเข้าใจถึงเจตจำนงอันแท้จริงสำหรับการเกิดมาในโลกใบนี้ ยิ่งดึก ความเงียบก็ยิ่งซึมซับเข้าสู่ หัวใจของผม ผมรู้สึกถึง ความ เข้มแข็ง ความเด็ดเดี่ยว และความสงบอันเยือกเย็นภายใน ตลอดเวลาหลายปีมานี้ ผมมีชีวิตอยู่เพื่อ หล่อหลอมตัวเองกับ ลมหายใจที่เหลืออยู่ เพื่อจะได้ใช้ชีวิต อย่างมีคุณค่าที่สุด ในฐานะที่เป็นโค้ช หรือเป็นครูทางจิตวิญญาณ ผมตระหนักรู้อยู่เสมอว่า เราจะต้องเดินไปจนถึงสุดทาง เพื่อจะได้ใช้ชีวิตอย่างที่เราเลือก อย่างที่เราปรารถนาอย่างแท้จริง พรุ่งนี้ผมจะเดินทาง ไปยังภูเขาหิมาลัย พรมแดนระหว่างอินเดียกับทิเบต และมีเวลาที่จะ ดูแลกลุ่มของนักเรียน จากประเทศไทยที่จะเข้าสู่ห้องเรียน ที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่หิมาลัย รวมทั้งพา กลุ่มคนไทยหรือนักเรียนเหล่านี้ เข้าไปฝึกในถ้ำลึกลับ ทางตอนเหนือของเลลาดักหิมาลัย ซึ่งเป็นความทรงจำที่มีความหมายสำหรับผมมาก ในการที่จะได้ใช้ชีวิตอยู่กับการฝึกฝนตัวเอง ได้ใช้ชีวิตอยู่กับการเรียนรู้ และได้ใช้ชีวิตอยู่กับการค้นพบสัจธรรมที่ยิ่งใหญ่ ในโลกยุคไซเบอร์ ขุนเขาหิมาลัยไม่เคยเปลี่ยนแปลงไป ไม่ว่าการเวลาจะผ่านไปนานแสนนานขนาดไหน นับร้อยนับพันปี แต่จิตวิญญาณของหิมาลัยก็ยังคงดำรงอยู่ อย่างสง่างาม อย่างล้ำลึก และเต็มไปด้วยความลึกลับ ชีวิตที่ผมได้เดินทางแสวงหา มาอินเดียแล้วก็ไปหิมาลัย ครั้งแรกครั้งเล่า คือหมายเหตุแห่งชีวิตที่ผมพยายามที่จะหล่อหลอมตัวเองเพื่อจะค้นพบสัจธรรมที่ยิ่งใหญ่ของความเป็นมนุษย์ ชีวิตที่มันจะต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาว่า เราควรจะรู้ว่าเป้าหมายที่แท้จริง แห่งการเกิดมาในโลกนี้ของเราคืออะไร นี่คือคำถามซ้ำแล้วซ้ำเล่าสำหรับตัวผมเองสำหรับชีวิตผม เป็นคำถามที่ผมมักจะตอบตัวเองว่ามันมีความหมายมากสำหรับการได้เกิดมาในโลกใบนี้ และได้ทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ หรือสิ่งที่เรารัก หรือสิ่งที่เราใฝ่ฝัน การมีเวลาอยู่กับตัวเองอย่างลึกซึ้งในความเงียบสงบ ก็ช่วยหล่อหลอมและกระตุ้นให้ผม รับรู้ถึงจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ภายในตัวเอง ชีวิตที่งดงามเกิดจากการเรียนรู้อยู่ทุกลมหายใจ เกิดจากการไม่ยอมพ่ายแพ้ต่อ อุปสรรคและความยากลำบาก ไม่ยอมพ่ายแพ้ต่อโชคชะตา ซึ่งผมมักจะพูดอยู่เสมอว่า สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของมนุษย์เราทุกคนก็คือ การไม่ยอมพ่ายแพ้ต่อ ความล้มเหลวหรือความผิดพลาดที่เกิดขึ้น ชีวิตอาจไม่ใช่โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่เราก็สามารถที่จะพลิกผันหรือเปลี่ยนแปลงหรือลิขิตชีวิตของเราได้ ในกระบวนการของ Spiritual Jumping หรือ SLP เป็นกระบวนการแห่งการปลดรหัสชีวิตที่ผมเรียกว่าปลดล็อกรหัสลับ เป็นการถอดสมการ ของความล้มเหลวไปสู่ความ สมบูรณ์แบบของชีวิตไปสู่ความสำเร็จไปสู่ความโชคดีของชีวิตอย่างแท้จริง วิธีการของ SLP หรือ Spiritual Jumping คือการเข้าไปสู่จิตใต้สำนึก ด้วยการโค้ดอย่างลึกซึ้ง เมื่อ ผู้ที่ได้รับการโค้ด สามารถถอดรหัสหรือสมการชีวิตของตัวเองได้ เขาและเธอเหล่านั้นก็จะ เปลี่ยนความทรงจำของจิตใหม่ เป็นการเข้าใจที่ถูกต้อง แทนที่จะไปทุกข์ทรมานกับอดีตที่เจ็บปวดหรือความผิดพลาดที่ขมขื่น พวกเขาและเธอ ก็จะ ตั้งรหัสชีวิตใหม่ โดยมองว่าความล้มเหลวหรือความเจ็บปวดนั้นคือกุญแจดอกแรก ที่จะเปิด รหัสสมการ ไปสู่ ชีวิตที่เหนือกว่าหรือความเข้าใจที่ถูกต้อง แทนที่จะไป ท้อแท้ สิ้นหวังหรือหมดแรง หมดเรี่ยวแรงกับชีวิตที่เคยผ่านมา พวกเขาก็จะเปลี่ยน รหัสชีวิตใหม่ก็คือ พร้อมที่จะก้าวต่อไปและเปลี่ยนความล้มเหลวหรือว่าความ เจ็บปวดให้กลายเป็นพลังขับเคลื่อนชีวิตไปสู่ สิ่งที่เขาปรารถนาซึ่งเรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจ หรือความสำเร็จนั่นเอง เมื่อเขาและเธอผ่านการโค้ชอย่างลึกซึ้งแล้ว ผมก็จะใช้การ เชื่อมกระแสจิตที่เรียกว่าการทำสมาธิแบบ SLP เข้าไปในการกระตุ้นการตอบสนองของจิตใต้สำนึก เพื่อ เร่งเร้าจิตเหนือสำนึกซึ่งมีภูมิปัญญาที่สูงกว่า ให้จิตเหนือสำนึกทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ชำระล้างจิตใต้สำนึกที่ ติดค้างหรือจิตใต้สำนึกที่เป็น ความหลงผิด ให้กลายเป็นความเข้าใจที่ถูกต้อง เมื่อนั้นจิตเหนือสำนึกก็จะทำงานโดยอัตโนมัติที่เราเรียกว่า super consciousness ก็จะทำให้เรา เข้าใจชีวิตมากขึ้น เข้าใจตัวตนที่ยิ่งใหญ่ ของเรามากขึ้น และก็เปลี่ยนแปลงจาก ความทรงจำเก่าไปสู่ความคิดที่เหนือกว่าที่ผมมักจะใช้คำว่า positive thinking ช่วงที่เรามีความคิดบวกอย่างแท้จริงและความเข้าใจอย่างถูกต้องนี่เองที่จิตเหนือสำนึกจะทำงานอย่างมีประสิทธิภาพที่สุด ก็คือ ความเข้าใจของจิตเหนือสำนึกจะทำให้เรา รู้สึกถึง ชีวิตที่มันยิ่งใหญ่ ชีวิตที่มันมีคุณค่า ชีวิตที่มันล้ำลึก และเมื่อนั้นจิตเหนือสำนึกก็จะดึงดูด ความสำเร็จหรือว่า ความสมปรารถนา หรือความสมดุลแห่งชีวิตกลับมาคืนสู่ตัวเรา ที่เราเรียกว่ากฎแห่งจักรวาล หรือว่า law of attraction ช่วงที่กฎแห่งจักรวาลส่งผลอย่าง ชัดเจนที่สุด เราจะรู้สึกว่าชีวิตของเราได้รับการเติมเต็ม แทนที่เราจะอยู่กับความกลัว ความหวั่นไหว ความท้อแท้ ความสิ้นหวัง เราก็จะก้าวกระโดดไปสู่ชีวิตที่มัน ล้ำลึกหรือล้ำเลิศกว่า คือการใช้ชีวิตที่มัน มีคุณค่า คือการใช้ชีวิตที่อยู่ด้วยความหวังและก็ความศรัทธา แล้วก็ก้าวไปสู่ความใฝ่ฝันที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งนำมาสู่ความสำเร็จที่งดงามนั่นเอง จากการที่ผมเป็น ผู้ก่อตั้ง The Master Coach Academy องค์กรอิสระที่มีเป้าหมาย และปณิธานอันแน่วแน่ ที่จะถ่ายทอดประสบการณ์แห่งการปลดล็อกชีวิต ที่เราเรียกว่าการก้าวกระโดดสู่ ชีวิตใหม่ ให้กับผู้คน จำนวนมากมายที่มาพบผม ต้องขอเรียนกับพวกเราว่า ระบบของ Spiritual Jumping หรือการโค้ชส่วนตัว เรียกว่าโค้ชพลังจิตเนี่ย เป็นระบบการโค้ชที่มีประสิทธิภาพที่สุด เพราะการโค้ชแต่ละครั้ง ก็จะเอาปม จิตใต้สำนึกที่ติดค้างอยู่ของแต่ละคนมา ชำระล้าง มาเคลียร์ หรือมาตั้งความทรงจำใหม่ที่ถูกต้อง รวมทั้งทุกครั้งที่เราโค้ช กับ โค้ชชี่หรือผู้ที่มาโค้ชเนี่ยเขาและเธอก็จะได้รับความเข้าใจของจิตที่มันเหนือกว่า แทนที่จะจมปลักอยู่กับความเจ็บปวด หมกมุ่นอยู่กับความรู้สึกผิดหวัง ก็จะเปลี่ยนข้อมูลความทรงจำทั้งหมดไปสู่ความคิด ด้านบวกที่เหนือกว่าอย่างแท้จริง และเมื่อนั้นเขาและเธอก็จะเปลี่ยน ชีวิตของตัวเองไปอย่างสิ้นเชิง เป็นการบันทึกข้อมูลใหม่ในระดับของการ ส่งผ่านข้อมูลในระดับจิตเหนือสำนึก หรือว่า Super Consciousness ที่เราเรียกว่าจิตสำนึกที่เชื่อมต่อกับจักรวาลโดยตรง ผู้ที่ผ่านการโค้ชพลังจิตหรือโค้ชส่วนตัวในระบบของ Spiritual Jumping Program ก็จะเกิดการ เปลี่ยนผ่านชีวิตที่เรียกว่า Transformation Link ไปสู่ชีวิตใหม่ที่เหนือกว่าเดิมอย่างสิ้นเชิง ยอดเยี่ยมและก็มีพลังชีวิต ที่จะดึงดูดความสุขความสำเร็จอย่างแท้จริงเข้ามาสู่ชีวิต พวกเราสามารถพิสูจน์ระบบ SLP หรือว่า Spiritual Jumping นี้ได้ที่ The Master Coach Academy เรามีการถ่ายทอดความรู้เบื้องต้น ให้กับผู้สนใจทุกๆคน ในทุกวันพฤหัส เวลาบ่ายโมงถึง 3 โมงครึ่ง หรือจะเป็นวันเสาร์อาทิตย์ ก็ขอให้ติดต่อมาที่ ผม หรือที่ The Master Coach โดยตรง อย่างไรก็แล้วแต่กระบวนการแห่งการเปลี่ยนคลื่นความถี่ของจิต ที่เราเรียกว่า Frequency Therapy เนี่ยคือการเปลี่ยนความทรงจำ ผ่าน DNA หรือยีน หรือว่าระบบของ โครโมโซม XYZ XY โครโมโซม XY โครโมโซม X และโครโมโซม Y เนี่ย เป็นกระบวนการที่ สั่นสะเทือนระดับยีนได้อย่างมีประสิทธิภาพมาก เมื่อความทรงจำของจิต ถูก ตั้งรหัสใหม่ ความเข้าใจที่ถูกต้องของจิตสำนึกก็จะเกิดขึ้น และเมื่อนั้นเราสามารถที่จะใช้ พลังจิตหรือเวลาหรือพลังชีวิตที่เหลืออยู่ ได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุด ถ้าคุณพร้อมที่จะรับ รู้ข้อมูลดังกล่าว หรือพร้อมที่จะฝึกฝนกระบวนการของ SLP Spiritual Jumping Program ก็ลอง เข้ามาพูดคุยกับผมโดยตรง ผมมีข้อมูลและก็วิธีการปฏิบัติง่ายๆ ให้พวกเราทุกคนได้เรียนรู้ และหวังว่า ข้อมูลที่ พวกเราได้รับรู้วันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการ เปลี่ยนผ่านชีวิตไปสู่ ความสำเร็จ และความสุขที่แท้จริง